สบายดีพี่น้องสบายดีตอนเช้าๆเด้อมื้อนี้ ตื่นมาตอนเช้าตกใจพี่น้องเอ้ย เอ้าว่าลูกข่อยคือมีปานว่ะเบิ่ง แม่เพิ่นเฮ็ด ตานี่ๆๆ บ่แม่นปานเด้อนี่เด้อ ขี้มึงหมอชัดๆแม่เพิ่นลักท่าใส่คืนนี่เพิ่นว่า กันผีเพิ่นว่า พี่น้องว่าแม่นบ่ มันกันผีได้ดีบ่ บ่ ไผเว้า เอามาแต่ไส
ผู้เฒ่าเพิ่นเว้าเนาะ
ผู้เฒ่าเพิ่นเว้า
เพิ่นว่า เด็กน้อยให้กลางคืนนี่สิมีแม่ส่งเลี้ยงมาเกิดนะ แม่
แม่ชงเลี้ยงผู้เพิ่นชงมาเกิดบ่
เอ้ยแม่ แม่แม่นแม่น <laughs> เพิ่นสิมาเจาะเบิ่ง
เจ้าเบิ่งแล้วเจ้าคือเฮ็ดแนวนี้บัด
มาเจาะเบิ่งเอ้าเพิ่นมาเบิ่งว่าลูกเพิ่นยังอยู่บ่
ถ้าเฮ็ดดำๆซี่ได้เพิ่นว่าบ่แม่นลูกเพิ่นบ่นี่
เพิ่นว่าบ่แม่นลูกเพิ่นเพิ่นเห็นมาเห็นดำๆเพิ่นว่าบ่แม่นลูกเพิ่นเพิ่นก็บ่มาใกล้
เด็กน้อยก็สิบ่ให้จังซี่บ่
แม่น
เออข้อยว่าลูกข่อยเป็นปานบัด ตกใจพี่น้องเอ้ยตื่นมาตอนเช้าห่านๆๆให้นะ แล้วจังอาบน้ำล้างเด้อลูกเด้อ อู้ยสัตว์เฮ็ดเพิ่นมึงนี่ เฮ็ดหน้าผากเราดำปื้อๆพี่น้องเอ้ยสัตว์ แม่ก็ได้ เฮ็ดไปได้พี่น้องเอ้ย